สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ 24 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะ ปู่
เอาเจริญพร
ค่ะ ปู่มื้อนี้ก็มาแบบบ่ายๆ แก่ๆ จักหน่อยเนาะค่ะ ปู่มื้อนี้เนาะ
เอา
ค่ะ มาถามแนวทางนี่แหละค่ะ ปู่มื้อนี้ ปู่มีตัวเลขอันใดเพิ่มเติมบ่คะ
นี่แนว
ค่ะ
ตัวนี่แหละตัวเลขของที่พ่อใหญ่นั่นแหละปู่จำได้แล้วฝันงวดนั้นเพิ่นเห็นเพิ่นนี่มันจะออกงวดนั้นปู่ให้ 905
ค่ะ
บัดนี้พอ 4 โมงแลงเลขออกมา มันออก 605
ค่ะ
ปู่เลยมาคิดพ้อพอดี โอ้ บัดได้แท้มันเห็นเพิ่นมันออกตัวนี้ตัวนี้เลขนี่ซั่นเนาะ พอปู่เห็นเพิ่นเพิ่นเว้าเป็นตัว ปู่ยันหาเที่ยเป็นตัวหาเที่ยมันบ่มาจังซี่นะ
ค่ะ
ก็คือว่าหันเห็นว่าเพิ่นบังปู่ที่ปู่ลงสาบ่ปู่ลงสาไปอยู่ทางใต้น่ะเพิ่นบอกว่าจะเหยียบทางยางจงกรมอะน่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าจะเหยียบทางยางกลมๆแม่นบ่มันมาอายุปู่ก็คักเลยบ่เพิ่นให้ปู่ลงอยู่ทางใต้ฝันขึ้นนึงเห็นอยู่ใต้สาเลยเห็นบ่
เอ้ามาอายุปู่บ่คะปู่
ไว้ก็5885ก็คักแล้วเนาะ
โอ้เหรอคะ
อันโตเมโคก็โตเมโคจกสาก็ยังไปเข้าโต75นั่นเด้
อืมค่ะ
ฝันคิวอยู่เด้อล่ะปู่ฝันคิวอยู่ฝันแม่นอยู่แต่ว่าปู่เพิ่นมาเน้นตัวอันเนี่ยตัวเพิ่นนั่งอยู่เนี่ยปู่เพิ่นมาเน้นเอาตัวอัน914 915เนี่ย
อืมค่ะปู่
ปู่เพิ่นมาเน้นตัวนี้เน้นบ่ถือตัวนะ
ค่ะ
โอ้ยบัดได้แววว่าจะเหยียบข้างยางจงกรมเด้อว่าซั่นอยู่ทางใต้ว่าซั่นโอ้ยบัดได้แท้เพิ่นให้ออกอายุคักๆเลยนะ
ค่ะ
บัดได้แท้บ่เอาอายุเจ้าของใส่ไปตีเอาตั้งแต่ทางยางจงกรมกับอันนั่นเพิ่นพุ่นน่ะ
ค่ะปู่
มันมาตัวอายุเลย เดียวกันกับตัวแมคโครเด้ ปู่ยังว่าแมคโครจกมันสิหยัง ให้คอมเมนต์ ให้เอฟซีเพิ่นตีซอยเด้
ค่ะ
เพิ่นยังคอมเมนต์มา 7 นี่หยัง 76 สิ 76 75 นี่
ค่ะ
มันก็ยังไม่เข้าตัวนั้นอยู่ แต่ว่าบัดนี้นี่ล่ะ ปู่ฝันเห็นพ่อใหญ่นี่ล่ะ พ่อใหญ่ที่เพิ่นก็แต่ตีหลังปู่นี่ล่ะ
ค่ะปู่
ปู่ว่าหาแต่มันบ่เป็นตัว คันบ่เป็นตัวหาแต่มันมาตัวเก่าเห็นเพิ่นนั่นนะ
จ้า
เห็นเพิ่นมันเคยออกตัวนี้นะ
ค่ะ
งวดนั้นมันออก 605 เลยเด้
ค่ะปู่
แต่ว่าบัดเพิ่นความเว้าเพิ่น ความเว้าเพิ่นมันเป็นว่า เพิ่นว่า 79 79 78 ปู่ก็ลงแล้วเนาะ
ค่ะ
เออ ครับ มีอีกตัวหนึ่งนี่เด้ โยมบ่ทันได้นี่เด้ ตัว 96 นี่เด้ มันมี 96 ปู่ก็แปลออก เออ ปู่มาแปลออกเป็น 96 นี่เด้
ค่ะ
มี 96 แต่ว่าคันเป็นสามตัวนั่น สามตัวตรงๆ มันเคยมานั่น มันเป็น 605
605 บ่คะปู่ เอา 605 เลยนะคะ
มันเป็น 605 งวดนั้นมันออก 605 เลย
ค่ะ
แต่ว่าตัวปู่ให้งวดนั้นมันเป็นปู่ให้ 905
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขดอกไม้นี่มันเป็น ถ้าแม่นเอาตัวนี่มันเป็นตัวที่เพิ่นบังนี่มันเป็น 590
ค่ะ
เอาตัวนี้ลงนำเด้อ
ตัวใดคะ
เอาตัว 590
ค่ะ
590 เป็นเลขสามตัว 590
ค่ะ
แล้วก็กับตัวที่พ่อใหญ่นี่มันจะเป็นงวดนั้นมันออก 605
ค่ะ
มันจะมีเลขสองคู่ แล้วก็กับ 96
มี 96 นำนะคะ
96 นี่สินี่ตัวลงเขียนนี่ใหม่เพิ่นเข้ามามื้อนี้ล่ะ ทั้งช่องเพิ่นเข้ามาให้ได้คือกันนะ
96 นี่มาแต่ไสคะปู่
96 นี่มันเป็นตัวเลขตัวตีออกจากตัวที่บ่กลับหัวนี่บ่ มันยับแต้มนี่บ่ 95 96 นั่นเด้
ค่ะปู่
95 โยมก็ได้ไปแล้วบ่แม่นบ่
95
เขียนลงให้แล้วเด้ เออ 95 บัดนี้มันก็เป็น 96 เด้
ข้าน้อยได้ไอ้ 59 ค่ะปู่
ติ เอา ค่ะ เขียนลงไว้นี่ เขียนไว้ 96 96 มันก็บางทีมันให้เพิ่นกลับเอา เอฟซีกลับเอา แต่ว่าเขียนไว้นี่ 96 มันเลยคือกันนะ
จ้ะปู่
ตัวยับแต้ม
ค่ะ
แต้มหนึ่ง มาเขียนมาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้เขียนแต้มลงแต้มนะ กันไว้ แต่งวดนั้นเพิ่นก็ยังให้อัน ปู่ยังให้ 905 มันก็ยังออก 605 เนาะ
ค่ะปู่
น่ะก็เลยว่ากันไว้น่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะเป็นเลขพ่อใหญ่ที่ปู่ฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะ เพราะว่าปู่ฝันเห็นเพิ่นสามเที่ยมันก็ออกทั้งสามเที่ยเลยเด้ งวดนั้นเพิ่นแส่ตีหลังปู่ก็ให้ 90 ว่าเพิ่นศูนย์ให้ปู่แส่ตีหลังปู่นะ
ค่ะ
ปู่ก็ให้ 09 งวดนั้นมันก็ออก พอปู่ให้ 90 มันออก 09 กว่าล่างงวดนั้นน่ะ
ค่ะ
บัดงวดต่อมาปู่ให้อีหยังเนาะ มันออก 90 นั่นน่ะ งวดนั้นก็ งวดนั้นเข้าตรงๆ เลยเด้
ค่ะ
งวดที่ 90 น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดงวดนี้มาปู่ว่ามันสิมาตัวนี้ซั่นเด้ ตัวเห็นเพิ่นนั่นเป็น 605 นี่บ่ซั่นเด้
ค่ะ
พอเห็นพ่อใหญ่นี่ยามใดนี่ งวดหนึ่งเพิ่นก็ยังมานั่นเด้ ไปอยู่เถียงนาเพิ่น ไก่อยู่ตารางนั่นเด้ เห็นบ่
โอ้ ค่ะปู่
เห็นไก่อยู่ตารางเถียงนาเพิ่น ปู่ก็เลยให้ 99 นั่นเด้
โอ้ จ้ะ จ้ะ
วันนี้ปู่เลยว่าหันหัวไปนำแน่ มันก็เลยออก 66 ล่างนั่นเด้ เห็นบ่
ค่ะ
บัดถ้าเห็นเพิ่นยามใดมันจะแม่นมากๆ เลย จะแม่นทุกเที่ยพร้อมนะ
ค่ะ
จังว่างวดนี้ปู่ย้านมันพลาดล่ะ ปู่ก็เลยว่าให้เป็นตัวกันไว้นำนะ
จ้า
เพราะว่าเห็นเพิ่นยามใดนี่ มันจะแม่นเข้าทุกงวดนะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาสิจับตัวเลขถืกบ่เท่านั้นล่ะ
จ้า
งวดนั้นปู่ก็เห็นบ่ ปู่ว่า โอ้ เห็นไก่นี่มันต้องเป็น 999 นะ อยู่ตารางพร้อม เน้นเลยนะ เน้น 99 ล่างพร้อมนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอากัน 66 นำ เห็นบ่ มันก็มายังบ่ออก เจอกัน 66 ล่าง เห็นบ่งวดนั้น
จ้าปู่
นั่นล่ะ คันเห็นพ่อใหญ่นี่มันจะเข้าเลยนะ เลขจะเข้าพร้อม แต่ว่าเฮาตีให้ถืกนะ
ค่ะ
นี่ล่ะ ปู่ก็เลยให้เป็นสองคู่เนาะ
ค่ะ
เป็นละ นี่เป็นหันหัวไปนำนี่ล่ะ
จ้า
เป็น 605 แล้วก็
90
90
ค่ะ
แล้วก็ 96
ค่ะ
แต่ว่าสิเข้าตัวใดก็บ่นั่นเฮาก็เปรียบเทียบเพิ่นก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าปู่เห็นเพิ่นนี่ มันจะมา แต่ว่าเฮาสิตีถืกบ่ถืกนะ
จ้า
จังเห็นเพิ่น เพิ่นก็บังๆ จังซั่นล่ะ แต่ว่าเฮาตีให้มันถืกนะ
จ้า
แต่ว่าเห็นเพิ่นนี่มา มันออกเลขอยู่ลักษณะนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็สิมีตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเอาเลขโตฝันเห็นผู้พ่อใหญ่นี่ล่ะ เห็นเพิ่นมายามใดหายามใดมันจะแม่นยามนั้นนะ
จ้า มื้อนี้ก็สิมีสามคู่นะคะปู่
นี่ล่ะ ปู่เอา นี่ล่ะ เอาฝันเห็นพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะ
พอตัวเพิ่นว่าเป็นตัวปู่ก็บอกแล้วว่าตัว 79 แม่นบ่ 79 78 เนาะ
ค่ะ
เออ 72 อีกตัวหนึ่งบ่ได้เอาไป เขียนลงไป
เจ็ด บ่ทันได้เขียนค่ะ ปู่ 72 ค่ะ
เออ 72 ปู่ตามเลขเก่า เออ ตามเลขเก่า 72 งวดว่างั้นปู่ก็เน้นให้มันบ่มานะ เอาไว้นำแน่
จ้า ได้ค่ะปู่
72 อีกตัวหนึ่งบ่ได้เด้
ค่ะ
72 71 หมดละ เพราะว่าเพิ่นตามเลขเก่าว่างั้น
71 72บ่ค่ะปู่
แม่นแม่น 71 72 ตามเลขเก่าดอกเด้อนี่เด้อเพราะว่าวังหนึ่งมันมา
จ้า
อาเจียมันมาอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ค่ะปู่
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีแล้วค่ะปู่ 9 นาทีค่ะปู่
จังหวะถ้าเจ็ดไปหลายตัวมันสิหลายตัวนะ
จ้า
โอ้ ขึ้นมาเห็นเป็นพ่อบัดนี้หลายตัว แต่ว่าฮอดมื้อสุดท้ายก็รอเบิ่งหาเสียเพิ่นมาเน้นให้นะน้อยๆ ตัว
ค่ะ
อันนี้ก็ฝันจังซี่ปู่ก็บอกไปจังซี่แหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนั้นก็ฝันเห็นเพิ่นจังซี่ล่ะ ปู่งวดนั้นปู่ก็ให้ 905 แต่ว่าเลขมันออก 605 งวดนั้น
ค่ะ
อันนี้พ่อใหญ่นี่ล่ะ นะ
ค่ะปู่
อาเทียบมันมา
จ้ะ
นั่นล่ะ อาเทียบมันมาจังซี่ล่ะ ก็บ่มีหลายนะ แค่ว่าฝันหน่อยๆ หนึ่งดอกก็ แต่ว่าแฮ่งสิตีไปหลายตัว ก็ทีนั้นมันสิหลายตัว
ค่ะ
แต่ฝันเห็นเพิ่นงวดนั้น ปู่ให้ 905 มันออก 605 เลย จำได้แล้ว
จ้า
เอาให้กดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อเนี่ย ก็ได้พอมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
เอฟซีก็คันแม่นติดตามปู่ก็เบิ่งก็สิฮู้จักอยู่ดอก เพราะว่างวดนั้นมันออกจังซี่ล่ะ ปู่จำได้นะ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมาน ปู่สิให้พรเด้อ
ได้ค่ะปู่
มีโชคมีหมานสู่ผู้คนทั้งเอฟซีเอฟมิน ให้มีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านใส่ปีใหม่สู่ผู้ทุกคน
จ้า
ให้โชคโชคหมานหมานเฮงๆ ปังๆ สู่ผู้ทุกคน ทั้งเอฟซีเอฟมิน
จ้า
เอาวันที่ 1 โอ้ 30 เนาะ
30 ธันวาคมค่ะปู่
วันที่ 30 ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้ทุกคน เฮงปังๆ เอา เจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ มื้อนี้ตัวเลขของปู่นะคะ มีการเพิ่มเติมตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าถ้าเบิ่งในโค้งสุดท้าย เสาร์วันที่ 30 นะคะ หาเทื่อปู่เพิ่นมาเน้นย้ำให้ตัวเดียวนะคะ อันนี้ให้เป็นแนวทางเบิ่งซะก่อนนะคะ สำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะ มี 605 ค่ะ 605 590 96 71 กับ 72 นะคะ พี่น้องคะ 605 590 96 71 กับ 72 นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ